เรื่องนี้รัฐบาลยังไม่สามารถตอบคำถามได้ว่าจะไปกู้ยืมมาจากไหนนั่นก็คงเป็นปัจจัยสำคัญฮะ ส่วนหนึ่งนะ 3.5 แสนล้านนะครับ เอามาจากเงินงบประมาณคือภาษีพวกเรา แต่ไม่ว่าจะเป็นเงินทั้งหมดที่ 1.2 แสนล้านหรือว่า 3.5 แสนล้านรวมกันทั้งหมด ไม่ใช่เงินของทักษิณไม่ใช่เงินของนักการเมือง แต่ที่เขาเอามาแจกคือเงินของพวกเราภาษีของพวกเรานั่นเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะครับก็คงจะเป็นเรื่องของทักษิณเขา ออกมา speech หน้าเฉยตาเฉยและยืนยันว่า เขาไม่กลัว ที่จะโดนรัฐประหารและอุ๊งอิ๊งจะไม่โดนรัฐประหารอย่างแน่นอน
จะถอยหลังไป ต้องระวังให้ดี ตระหนักให้ดี ท่านได้รับโอกาสดีๆ อยู่แล้วนะครับ วันนี้ เป็นกำลังใจนะครับคุณลุงทุกคนที่มาวันนี้ชื่นชม นะครับ เมื่อกี้บอกไปแล้ว ไม่แปลกหรอก หน่วยอยู่บน นะใครสอบ3 ครั้ง 4 ครั้ง 8 ครั้ง ผมก็3 ครั้ง 2 ปีเหมือนกัน เพราะฉะนั้น เป็นจุดเริ่มต้นนะครับอ่ะ ยินดีด้วยนะครับ
แต่ว่าในศูนย์บัญชาการทหารเองเนี่ยก็มีความสนับสนุนการ
ในเรื่องการทำอย่างเมื่อกี้ที่เรื่องติดตามเป้าหมายเนี่ยก็เป็นงานแบบที่ผมเรียนมันเป็นงานประจำของกองสี่เลย กองสี่ตัดสินใจเรื่องการก่อการร้ายหรือการเงิน แล้วไม่ใช่ไม่เคยเกิดอย่างระเบิดอุยกูร์เนี่ยนายกรัฐมนตรีก็ไม่ได้ตัดสินใจตำรวจนครบาลทั้งสิ้นก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับสิ่งที่ผมแนะนำไปไม่ได้เป็น อะไรที่แปลกในวงการทหารนะครับคือ
ต้องมี ถ้าไม่มีระเบิดเปิดหาทำไม่ได้
หลังจากที่ชุดปฏิบัติได้เข้ามาถึงจุดปฏิบัติที่หมาย ก็จะมีการ มุฟเข้ามาในพื้นที่ที่ต้องปฏิบัติ นี้จะเข้าทางด้านทิศด้านทางทิศเดียวครับ เนื่องจากทางด้าน หลัง ไม่ปลอดภัยคิดว่าจะเป็น มีวัตถุต้องสงสัย
จำนวนทีมคำนวณยังไงถึงรู้ว่าควรจะใช้กี่ทีม
จะใช้5คนเป็นหลักนะครับ แล้วก็ถ้ามี add-on เรื่องของ WMD หรือมี IED ก็จะ add-on เข้ามาในทีมเพื่อให้สามารถทีมเคลื่อนย้ายได้
ทักษิณได้ไปออกรายการของ The Nation นะครับของฉายบุญนาค ซึ่ง ที่ผ่านมานะครับก็ ทักษิณนะฮะ ก็พยายามเดินทางออกจากประเทศไทย การพยายามเดินทางออกจากประเทศไทยก็มีการขอศาลอ้างว่าป่วย เส้นเอ็นเปื่อยยุ่ย นะฮะแล้วก็จะไปเจอนักธุรกิจที่ สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หรือดูไบ แต่ศาล ไม่ให้ไป แล้วก็ไม่คืนพาสปอร์ตให้นะครับถึงแม้ว่าจะพยายามเอาเงินไปวางเท่าไหร่ก็ตาม ศาลไม่มีคำสั่ง ให้เดินทางออกนอกประเทศได้ จากนั้นทักษิณก็ไป speech ที่เนชั่น นะครับ ซึ่งดร.อานนท์นะก็ ออกมาแฉว่าเนชั่นเคยไปสัมภาษณ์ นะแต่มีเงื่อนไขขอตัดบางช่วงบางตอน ว่าอนาคตของ อุ๊งอิ๊งนั้นจะสั้น ไม่ยาวออกทำให้เป็นที่ฮือฮาอย่างมาก แต่ประเด็นที่ฮือฮามากกว่าคือทักษิณเนี่ย นะเขาเชื่อว่าลูกสาวเขาจะไม่โดนรัฐประหาร ที่สาเหตุที่นักข่าวถาม นะครับ เพราะว่าที่ผ่านมาคนในตระกูลชินวัตรไม่ว่าจะเป็นทักษิณ ไม่ว่าจะเป็นสมชาย ไม่ว่าจะเป็นยิ่งลักษณ์ นะ อย่างน้อยสองคนเนี่ย ถูกรัฐประหารเรียบร้อยสื่อตะวันตกก็รู้ไปอย่างดีว่ามาแล้วโดนรัฐประหารแน่ แต่ถ้าเข้าใจกลยุทธ์ของทักษิณเนี่ยทักษิณเขาวางกลยุทธ์ไว้ดีนะ เขาจะแจกเงินเดือนกันยายน ทำไมต้องแจกเดือนกันยายนนะแจกเงินในช่วงระหว่างเดือนกันยายนเพราะหนึ่งตั้งนายกรัฐมนตรีเสร็จ 2นะครับตอนนั้นเป็นปลายปีงบประมาณ แจกเงินเพื่อที่จะใช้เอางบประมาณปีนี้นะ แล้วก็เงินที่เหลือก็เอาไปใช้ปีหน้า ถ้าใช้ไม่หมด ก็ต้องเก็บเข้าคลัง นะครับซึ่งเขาจะใช้ให้หมด สาเหตุที่เขาไม่กลัวการรัฐประหารเพราะ ตอนนั้นเป็นช่วงที่ทหารกำลังเกษียณอายุราชการ เป็นช่วงข้อต่อที่โอกาสจะเกิดการรัฐประหารได้ไม่ว่าจะเป็นกันยายนหรือว่าตุลาคม พอเขาแจกเงินไปเรียบร้อย ไม่ว่าจะเป็นเงินสด หรือดิจิทัลวอลเล็ต นะครับก็จะส่งผลทำให้ประชาชนสนับสนุนเขาเพราะได้เงินจากเขา หลักคิดนี้เป็นหลักคิดของปี 2545 สุดท้ายทักษิณก็โดนยึดอำนาจในปี 2549 เรื่องของความผิดถูกเรื่องดิจิทัลวอลเล็ตผมเลยอธิบายมาตลอดนะผิดรัฐธรรมนูญผิดพรบวินัยการเงินคลัง นะครับผิดพรบเงินตรา ถึงแม้ว่าจะแจกเป็นเงินสด ก็ผิดรัฐธรรมนูญ ผิดพรบวินัยการเงินการคลังอยู่ดี นะฮะคือการนี้แบ่งเป็น2ก้อนนะก้อนแรกเงินสดก้อนที่2เป็นดิจิตอลจากเดิม1กรัมหรือ1การกระทำเป็น2กรัมฮะหนักกว่าเดิมนะฮะ นี่ก็ต้องเรียนให้ทราบ สาเหตุที่เขาไม่กลัวเพราะเขาจะแจกเงินก่อน ถ้าแจกเงินก่อนถ้าเกิดทหารยึดอำนาจขึ้นมานะฮะเขาก็จะเอาประชาชนลุกฮือต่อต้านเหมือนครั้งที่ผ่านมาในปี 2549 และปี 2557 จนเป็นที่มาของม็อบเสื้อส้มซึ่งตอนนี้คนเริ่มรู้ว่าส้มกับแดงเป็นพวกเดียวกัน หลักคิดกระบวนการทางความคิดทัดเทียมเสมอภาคยุติธรรมเป็นประชาธิปไตยคนกลุ่มเดียวกันอยู่ด้วยกันทำด้วยกันมาโดยตลอด นะครับนี่คือหลักคิดของเขา นั่นหมายความว่าที่เขามั่นใจว่าอุ๊งอิ๊งไม่โดน ก็เพราะว่าเขาจะแจกเงินก่อน นะฮะพอแจกเงินก่อนเสร็จทหารจะมียึดอำนาจก็ยุกปลุกประชาชนขึ้นมาสู้กับทหารอีกรอบหนึ่ง เอาละนั่นคือความคิดของเขา แต่ความจริงมันอาจจะเป็นเหมือนเดิมหรืออาจจะเป็นไม่เหมือนเดิมแต่ที่แน่ๆ นะครับได้มีการโปรดเกล้า พระราชบัญญัติ การกู้ยืมเงิน นะฮะจำนวน 1.2 แสนล้านบาท เพื่อในการแจกแล้วนะครับส่วนที่มาของเงินธนาคารแห่งประเทศไทยตั้งคำถามว่า รัฐบาลจะเอาเงินมาจากไหน จะไปเอาเงินมาจากธนาคารออมสินซึ่งเป็นเงินภาษีนะฮะและเป็นเงินของเด็กหรือเปล่านะครับหรือจะมาเอามาจากธกส.เป็นเงินของกลุ่มเกษตรกรหรือเปล่าธนาคารเพื่อการเกษตร เรื่องนี้รัฐบาลยังไม่สามารถตอบคำถามได้ว่าจะไปกู้ยืมมาจากไหนนั่นก็คงเป็นปัจจัยสำคัญฮะ ส่วนหนึ่งนะ 3.5 แสนล้านนะครับ เอามาจากเงินงบประมาณคือภาษีพวกเรา แต่ไม่ว่าจะเป็นเงินทั้งหมดที่ 1.2 แสนล้านหรือว่า 3.5 แสนล้านรวมกันทั้งหมด ไม่ใช่เงินของทักษิณไม่ใช่เงินของนักการเมือง แต่ที่เขาเอามาแจกคือเงินของพวกเราภาษีของพวกเรานั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานี ขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
แม้คำน้อย มิได้เคยมีปริปาก เรื่องลำบากขังอยู่ในใจทั้งสิ้น ส่งปิดทองหลังพระเป็นอาจิน มิเคยสิ้น เรี่ยวแรงแห่งศรัทธา กี่ร้อยเรื่องที่ได้เห็นว่าทรงให้ อีกมากมายที่มิได้ทรงออกหน้า นี่ละหรือความสุขสบายของพระราชา ที่สืบสานรักษาต่อยอดไทย ใครจะรู้ข้างในพระทัยท่าน ใครจะอ่านได้ลึก ถึงเพียงไหน ท่านทรงงาน ได้บรรทมเวลาใด ไม่มีความทุกข์ใด ไม่ ทรง รู้ ขอให้ทรงงานไปด้วยพระทัยมั่น ข้าปวงไทยพร้อมกันจะร่วมสู้ เสด็จทรงสิ่งใด จะคอยเฝ้าดู และจะอยู่เบื้องหลัง พระปริศดาง และจะพร้อมเคียงข้าง ตลอดไป